มากันที่ตัวชี้วัดแรกค่ะ ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือว่า โอเน็ต นะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต นำเรียนไปที่ท่านดรจุฬารักษ์ทรัพย์สุทธิค่ะ
ผมคุยกับขอภาษาจีนแป๊บเดี๋ยวเข้ามาใหม่
เชิญท่านผอ.จุฬารักษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ อยู่ที่เขตพื้นที่การศึกษานะคะ แล้วก็ ท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ ปีนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เจอกันเหมือนเดิม อาจจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปบ้างนะคะ แต่ก็คิดว่าเรื่องของ เอ่อการทำงานเรื่องตัวชี้วัดเนี่ย ก็ยังขับเคลื่อนต่อไปนะคะ ก็ในปีนี้นะคะตัวชี้วัดอย่างที่นำเรียนให้ทุกท่านทราบจากที่ท่านผอ.ลิลินเนี่ยได้แจ้งแล้วนะคะ ตัวชี้วัดส่วนใหญ่เนี่ย ก็เป็นตัวชี้วัดที่คงเดิมนะคะ ตัวชี้วัดส่วนใหญ่ก็เป็นตัวชี้วัดที่คงเดิม มีบ้างที่เป็นตัวชี้วัดใหม่นะคะ แต่ตัวชี้วัดใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวที่ยากจนเกินไปนะคะ สิ่งที่ในครั้งนี้เนี่ยทางกพลเราอยากให้ความสำคัญ เอ่อเราเห็น จุดอ่อนหรือว่าอุปสรรคอะไรในปีที่แล้ว ซึ่งเราทำงานกันอย่างหนักในสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ แต่ว่า ดูจากค่าคะแนนแล้วเนี่ย เหมือนกับพอเรา ทำงานภายใต้ความกดดันเนี่ย คะแนนเรากลับดีขึ้นอีกนะคะ แต่ก็ <laughs> ไม่ไม่อยากจะให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้เรื่อยๆนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าความร่วมแรงร่วมใจความร่วมมือของบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านนะคะ การนำองค์กรของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะคะ แล้วก็ท่านรองเนี่ยที่ทำให้เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยสามารถผ่านพ้นการดำเนินงานตัวชี้วัดในปีที่ผ่านมาไปได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ คราวนี้ก่อนที่จะไปเริ่มต้นตัวชี้วัดนะคะ ขออนุญาต ซาวเสียงนิดนึงนะคะ คือถ้าถ้าแบบว่าเราเจอกันออนไซต์เนี่ย เวลาประชุมเราก็จะให้ยกมือใช่ไหมเราก็จะให้ทุกท่านยกมือว่าท่านทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ใครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เรามาทางซูมกันนะคะ ก็รบกวนทุกท่านนิดนึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางตัวเองทางเน็ตนะคะ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าเน็ตนะคะเอ่อ พี่ๆบางท่านอาจจะจำได้นะคะ แต่ว่าท่านที่ไม่เคยเห็นนะคะ ก็ปีนี้จะได้มารับผิดชอบตัวชี้วัดร่วมๆกับพวกพี่นะคะเอ่อ พี่ๆทุกท่านเห็นช่องแชทใช่ไหมคะ เห็นช่องแชทข้างล่างเนาะ อ่าเราเรามาเปิดช่องแชทไว้ก่อนนะคะ เรามาเปิดช่องแชทไว้ก่อน นะคะ หลังจากที่เปิดช่องแชทแล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวทางเน็ตจะถามนะคะ จะถามแล้วก็ ให้พี่ๆอาจจะกรอกตัวเลขเข้ามานะคะคำถามแรกนะคะคำถามแรก มีเขตใดที่ เป็นผู้รับผิดชอบเดิม ให้กรอกเลขหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ เขตใดที่เป็นผู้รับผิดชอบใหม่กรอกเลขสองเข้ามาค่ะกรอกเข้ามาเลยค่ะ โอ้โหอ่านไม่ทันค่ะ อ่านไม่ทันนะคะสุขเออหนึ่งหนึ่งหรือสองตาเริ่มลายนะคะ
มีแต่เลขหนึ่ง
ส่วนส่วนใหญ่จะหนึ่งนะส่วนใหญ่จะหนึ่ง
สอง
สิงห์บุรีพิจิตรนะคะ นครปฐมเป็นสองนะคะยะลาสองตากสองนะคะตากเป็นใหม่ลพบุรีคนเดิมนนทบุรีคนเดิมระนองคนเดิมนะคะเลยคนเดิมส่วนใหญ่จะเป็นคนเดิมคือที่ถามเนี่ยเนื่องจากว่าทางเราเนี่ยจะได้ดูว่าเออตัวชี้วัดไหนที่เป็นตัวเดิมเราไปเร็วหน่อยตัวชี้วัดใหม่ที่เป็นตัวใหม่แล้วเราต้องลงรายละเอียดเราก็จะได้ช้าลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคชัยภูมิสาม คนใหม่นะคะ มัธยมใหม่ๆมัธยมใหม่ปีนี้เรามาพบกันแล้วนะคะปีนี้เราเจนรหัสให้ท่านในการเข้ามารายงานด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะส่งรหัสให้ท่าน สระบุรีหนึ่งคนเดิมนะคะสมุทรปราการคนเดิมคนเดิมส่วนใหญ่เป็นคนเดิมนะคะพี่พึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเดิมก็ โอเคอย่างนั้นตัวไหนที่เป็นตัวใหม่เนี่ยเราก็จะช้าลงนิดนึงตัวไหนที่เป็นตัวเดิมทางเราจะได้ ทำให้เร็วขึ้นนิดนึงนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสพมที่ตั้งขึ้นใหม่อะค่ะก็น่าจะเป็นคนใหม่
ใช่ใช่
ของตรังสปปตรังมีหนึ่งบวกสามด้วยค่ะ
หนึ่งบวกสามแปลว่าอะไรคะ
ต้องถามที่ต้องถามทางตรัง
ทั้งใหม่ทั้งเก่าใช่ไหมคะตรังทั้งใหม่ทั้งเก่าอยู่ด้วยกันนะคะโอเค โอเคค่ะต่อไป คำถามที่สองนะคะ ปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำงานยากลำบากไหมเรื่องตัวชี้วัด ถ้ายากให้กดหนึ่ง ถ้าไม่ยากให้กดสองมาเลยค่ะ
หนึ่งมาก่อน
คือตอนนี้หาแต่เลขสองนะคะหาแต่เลขสองตอนนี้ หนึ่งหนึ่งรัวๆเมื่อกี้นี่แบบว่าโหอ่านเราเจ็บไปที่ใจเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่เขตเดียวด้วยนะคะที่หนึ่งรัวๆ
สองมีไหมคะคีย์คีย์บอร์ดปุ่มสองเสียหรือเปล่าลองลองกดสองดูมาก็ได้นะคะอาจจะเสียอะไรเงี้ยมีบ้าง <laughs> มีบ้างนะคะ โอเค พอพอรับทราบพอสมควรแล้วค่ะคือจะบอกว่าในปีนี้เนี่ยทางกพลเราเนี่ยเราก็รับทราบว่า ในการทำงานภายใต้สถานการณ์วิกฤตต่างๆที่เราเกิดขึ้นเนี่ย เราก็นำมาพัฒนาอยู่นะว่าเราจะทำยังไงให้ตัวชี้วัดเนี่ยทำง่ายแล้วก็เป็นภาระน้อยที่สุดกับเขตพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวชี้วัดไหนที่เราสามารถนำข้อมูลมาจากส่วนกลางที่สำนักเราสามารถคุยกันเองได้เลยเนี่ย เราก็จะไม่ต้องให้เขตกรอกอะไรนะคะแต่เราก็จะบอกว่าเขตจะต้องไป สำรวจไปดูข้อมูลจากตรงไหนได้เพื่อเช็คกันว่าคะแนนที่ได้เนี่ยคือคะแนนของเขตจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสิ่งที่ต้องกรอกในระบบ เค ไอ เอส จริงๆเนี่ย อ่าเราก็จะเน้นย้ำให้ทางวิทยากรจากสำนักเนี่ยท่านได้เน้นย้ำว่า กรอกยังไงถึงจะได้แนบไฟล์ยังไงถึงจะได้คะแนนนะคะโอเคตอนนี้ก็พอได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นจากทุกๆท่านแล้วค่ะ อ่า ก่อนที่จะลงไปที่ตัวชี้วัดนะคะ ขออีกสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือปีนี้เนี่ยเรามีบุคลากรใหม่เพิ่มมาอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คืออาจารย์โสภิตาพรหมเกตนะคะ ที่นั่งอยู่ข้างๆหรือว่าน้องรุ่งนะคะ น้องรุ่งก็ เป็นนักวิชาการศึกษาชำนาญการ ซึ่งโอนย้ายมาจาก กลุ่มพัฒนาระบบบริหารของกรมศิลปากรนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยน้องพาทิตาภาเข็มเจริญเนี่ยก็อยู่ในห้องไลน์คอยคอยอำนวยความสะดวกพี่ๆอยู่ในห้องซูมนี้ด้วยคอยอำนวยความสะดวกพี่ๆนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ปัญจพลมโนหารที่อยู่ backup พวกเราอยู่นะคะ ตอนนี้ท่านก็อยู่ในห้องไลน์เป็น host อยู่ห้องซูมเป็น host นะคะ แล้วก็ ยังมีทีมกพลอื่นๆอีก หลายท่านนะคะ ที่จะคอยอำนวยความสะดวกพี่ๆในปีนี้ให้สามารถทำงานตัวชี้วัดได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ โอเค ก็พอสมควรแล้วนะคะ ก็ ขออนุญาตนำเข้าสู่การ พูดคุยนะคะ อธิบายเรื่องตัวชี้วัดนะคะ ว่าในปีนี้เราจะมีตัวอะไรบ้าง แล้วมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ ก็ตรงนี้ตัวชี้วัดที่หนึ่งนะคะ เรื่อง โอเน็ต เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องลุงเล่าให้พี่ๆฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเน็ต เรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่หนึ่งนะคะเป็นตัวชี้วัดระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับ ชาตินะคะขั้นพื้นฐานหรือว่า โอ เน็ต นะคะตัวนี้เป็นตัวชี้วัดมอนิเตอร์นะคะซึ่ง จะไม่ต้องรายงานนะคะจะในระบบ เค อาร์ เอส นะคะโดยเกณฑ์การประเมินนะคะจะเป็นการคิด ผลคะแนนนะคะเฉลี่ยรวม โอ เน็ต นะคะของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งสังเกตได้จากตาราง ข้อมูลพื้นฐานนะคะ ด้านบนจะเป็นปีงบประมาณนะคะ สังเกตจากปีงบประมาณพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะที่ผลคะแนน โอ เน็ต นะคะจะอยู่ที่เฉลี่ยรวมแล้ว สามสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง นะคะจะเป็นค่า x นะคะที่จะเอามานำมาคำนวณนะคะโดย ค่า y นะคะที่เป็นในระดับที่ห้าเนี่ยจะ นำมาจากผลต่างคะแนนเฉลี่ยรวมผลการสอบ โอ เน็ต นะคะของปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะกับปี การศึกษาที่ผ่านมานะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะซึ่ง ในตารางข้อมูลพื้นฐานเนี่ยจะแสดงผลให้เห็นว่า ผลต่างของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ คะแนนระดับห้าเกณฑ์การประเมินที่จะได้นะคะก็คือ ถ้าคิดเฉลี่ยรวมแล้วก็จะเป็น สามสิบเก้ ก้าจุดสามสอง บวกผลต่างที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ โดยตัวชี้วัดนี้นะคะ ก็จะคิดคะแนนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ของแต่ละแห่งนะคะ
โอเคก็อันนี้เป็นตัวเดิมตัวเดิมๆที่ต้องมีอยู่ทุกปีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ทุกท่านจะเห็นว่าเราใส่แว่นเป็นตัวมอนิเตอร์ไว้ นั่นหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้นำมาคำนวณนะคะ แต่ว่าจะต้องมีการรายงาน เนื่องจากว่าในการสอบ โอเน็ต ของแต่ละแห่งนะคะ ถ้าเป็นระดับป สาม ป หก เนี่ยก็จะ ใช้สมัครใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นม หก เนี่ยโอเคเราก็ต้องสอบหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างในแต่ละเขตพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ทั้งเรื่องการรายงานก็ดีนะคะ เรื่องคะแนนที่เกิดขึ้นก็ดีเนี่ยทางสพฐส่วนกลางเราจะดำเนินการให้หมดนะคะ แต่ก็จะมีผลตัวเลขออกมาว่าผลการดำเนินงานเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หรือว่าที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรายงานในระบบ เค ไอ เอส อะไรนะคะ ท่านรอท่านรอรับผลอยู่ที่หน้าระบบนะคะ พอผลออกมาปุ๊บเราก็ค่อยมาเช็คอีกทีว่า ทางเราเนี่ยคำนวณให้ท่านถูกหรือเปล่านะคะ โอเค ถ้าท่านใดมีคำถามหรืออะไรสามารถพิมพ์เข้ามาในช่องทางที่อาจารย์สุวิมลบอกได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยเช็คเรื่องคำถามไว้อยู่ แล้วก็จะได้นำมาตอบนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในตัวชี้วัดที่หนึ่งเป็นตัวเดิมนะคะ น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องอะไรมากมากมาย เพราะว่าก็ดำเนินการมาต่อเนื่องอยู่แล้วเป็นสิบปีแล้วค่ะตัวนี้ อย่างนั้นขออนุญาตผ่านไปตัวชี้วัดที่สองได้เลยค่ะน้องลุง